ที่ได้มาทำกิจกรรมในดาราแฟนฟิน
รู้สึกดีครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แชร์สิ่งที่เราทำทุกวันเกือบทุกวันก็ว่าได้ถ้าเกิดมีโอกาสอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็เป็น
อ่า
activity ที่เรารู้สึกว่าเราทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเราอยากเรา enjoy กับมันนะครับผมก็ได้แชร์ประสบการณ์นั้นไปกับพี่ก็หวังว่าแบบแฟนๆทางบ้านเห็นแล้วก็อยากจะแบบไปลองบ้าง
อืม เรากับแฟนคลับเนี่ยสนิทกันไหมหมายถึงว่าเวลาแบบเขาตามไปงานของเราอะไรเงี้ย
สนิทครับผมพูดตรงนี้เลยว่าผมจะชอบให้คำพูดกับแฟนคลับว่าเป็นครอบครัว
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาไปงานด้วยกันนะครับคือเราจะพยายามหาเวลาให้เขา
อืม
เวลา enjoy กับเขาไม่ว่าจะไปกินข้าวถ่ายรูปอะไรก็ตามต่อให้มันเหนื่อยมันต้องใช้เวลานานมากแค่ไหนเราก็อยากทำให้มันครบคือต้องขอบคุณที่เขา
อืม อืม
support เราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยคือมันเป็นการ
อืม
support กันที่แบบที่ดีมากไม่ว่าเราจะทำดีมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะ support เราตลอดเวลาซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่าเอ้ยผมดีใจมากๆที่ผมได้มีโอกาสตรงนี้ได้มีโอกาสที่ได้ ทำงานตรงนี้แล้วก็มีแฟนคลับที่ให้กำลังใจเราตลอด
เราจะมีงานให้แฟนคลับได้ติดตามอะไรอีกไหมตอนนี้
ก็มีละครเรื่องพอรักครับ
เออ
ว่าจะได้ดูปลายเดือนนี้เลยก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นโรแมนติกแอคชั่นใช้คำนี้เลยแล้วกันมันเป็นโรแมนติกแอคชั่นสไตล์ชลพีครับคือใครที่อยากเห็นผมเล่นละครบู๊แบบปัจจุบันซึ่งจริงๆต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้เล่น
อ่า อืม
ผมจะเล่นบู๊พีเรียดเยอะใช่ไหมครับเป็นดาบเป็น
ใช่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 
มวยจีนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ไม่เห็นคุณแบบบู๊ในปัจจุบันเท่าไหร่เลยนะ
นี่คือเรื่องแรกเลย
เออใช่
ถือปืนขับรถยิงกันอะไรเรื่องแรกเลย
ถือปืน เออปกติถือแต่ดาบ
ใช่
พอรักเราจะ on air วันที่เท่าไหร่ของเดือนนี้
วันที่25มกราคมครับ
สองทุ่มยี่สิบนะฮะเป็น
ใช่ช่อง 3กด 33
น่าจะเป็นคิววันพุธพฤหัส
ใช่แล้วครับ
อ่ามีเปิดกล้องเรื่องใหม่
ใช่
เรื่องอะไรฮะ
น่านฟ้าชลาลัยน่านฟ้าชลาลัยก็มีผมกับนิชาเพิ่งเคยเล่นกับนิชาครับแต่ว่าทำงานกับค่ายพี่เจษนี่เป็นครั้งที่3แล้วพี่เจษเป็นผู้จัดครับเป็นโรแมนติกเลยครับเป็นโรแมนติกดราม่าเลยใช่ครับเป็นโรแมนติกดราม่าเลยคือมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้องแต่ไม่ใช่พี่น้องจริงๆคนที่ดูแลกันมาตลอด
เล่นกับใครนะ โรแมนติกล้วนเลยเหรอ อ้า ว อ่า อ่าฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณนะฮะ The Golf Town BKK ที่ให้เราใช้สถานที่ในการถ่ายทำแล้วก็ให้น้องเจมมาสอนผมนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับ